แท็บ member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณสตาร์เวเดอร์ธีรพัฒน์นะผมคุณซากุราซาอินะครับผมนะคุณ Resident Evil สถานะสายแห่งความชั่วร้ายผมคุณจิรายุนะครับผมและคุณจามิกรมากผมที่สนับสนุนพวกเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับกับ VFT by TRAP Channel วันนี้เป็น Genesis นะครับ clan ใหม่ในซีซั่นนี้นะครับผมกับ Narukami นะครับ มาต่อเกรดโอ้โหเกรดตรงดกเลย ตรงดกจริงๆนะคือเกรดแม่งได้เป๊ะมากเกรดอ่ะเก็บครับเปลี่ยน3เลยโอ้โห ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ draw โอเคเป็นเกรด3 ride ครับ เราเล่นสายเทมิสเป็นหลักนะถือว่าของมันหาง่ายที่สุดในตอนนี้เดี๋ยวรอฟอร์จูน่าออกไปว่ากัน อาเทมิสครับ ขึ้นมือ โอเค ฝั่งของเขาว่ายังไง ช่วงนี้ก็จะเจอนารุ เป็นปกติเยอะชิบหายนะครับ เด็กมันเก่งอะทำได้หลายอย่างปั๊มพลังได้ตีลุกได้นะครับกดขี้ได้ก็เป็นเรื่องปกติของช่วงนี้เลย แต่ก็ได้ดอครับเป็นดีเซนเดนครับก็เสียดีเซนเดนไป1ใบเลยได้ดอแทน โอเค ยิงมาโอ้ PG ล่วงครับ เล่นเจเนซิสก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเสียเปรียบในซีซั่นนี้พอสมควร อ่ะ จริงๆถ้าเรา ride เป็นนกให้มันไม่ตรงสายเราก็จะได้กายใน soul โอเคเอาธรรมดาแล้วกันคือมันหลุดมา2ใบถ้าหลุดมาใบเดียวยังน่าเสี่ยงอยู่ โอเค ลงครับ แม่มดโตชาร์จครับเป็นกบโชคดีมากเลย โอเค ลงไว้แค่นี้พอ ไปลูก ตัวยิงครับล่วงมาแล้ว แวนตีครับ 17,000ไม่มีตัวไม่มีอะไรครับ Desert Gunner ครับ โตชาร์จ4ครับ สิ่งมันชาร์จอะไรเข้าไปนะ ตอนนี้ใน soul เรามี PG 1กบ1อ่ะอาเทมิสละ โอเคก็ชาร์จไปแบบส้นตีนพอสมควรนะครับ ตัวที่12ครับ ride ลงมาแล้ว ตัวบวกพลังครับเมื่อเห็นถูกยิงนะครับ Desert Gunner นะครับมาช็อตเราแล้ว ตัวที่12อีก1ตัวครับ โอเคเอาแวนวิ่งมาก่อนเลย โอ้กบล่วงมาแล้วครับ จริงๆ deck เราไม่ครบนะต้องบอกไว้ก่อนใครแบบเฮ้ยพี่ deck ครบหรือเปล่าไม่ครบนะ มีอาร์เทมิสแค่3ใบจริงก็รอเอาใน season นี้แหละใน season ที่มันแจกอาร์เทมิสนี่แหละแล้วก็อีกตัวหนึ่งอิวานากาฮิเมะมีแค่ ใบเดียวมั้งแล้วก็มีกบแค่2ไอ้มีกาแค่2ใบ โอ้ PG กูไป3ใบเนี่ยไม่น่ารอดเกมนี้บอกตรง อาร์เทมิสครับเราก็คงต้อง ride เป็นอาร์เทมิสแหละ ยิงมัน มันน่าจะ retire ได้เนาะถือธนูมาขนาดนี้ โอเคใช้ skill อาร์เทมิสครับ persona ครับ เปิด5 1แล้วก็หยิบมา2ใบโอ้โหไม่มีเอ้ยหยิบมาใบเดียว เปิด5หยิบ1โอเค ไปกา ให้ van van โอเค ตีครับตัวนี้เป็นตัวตีฮิตจั่วครับ โอเคเราก็จั่วแล้วครับถึงจุดนี้ก็ต้องจั่ว ได้ PG ใบที่4ใบสุดท้าย เนี่ยแล้วดูสกอร์มันจะแย่มากเลยเนี่ยได้ทั้งหมดไป3ใบแล้ว โอเคตีครับ รอ trigger ครับ ได้กา โอเคไม่ได้ยิวด้วยเสียใจ โอเคฝั่งตรงข้ามครับอยู่ที่3 dam ครับตอนนี้ ride เป็นตัว counter blast 1บวก 3,000 ครับ ตัวบวกพลังครับ เราก็จะนึกว่า ride ตัวดูๆมา ฟินิกครับ soul blast 2.1 จริงๆถ้าเล่นจริงๆแนะนำให้ลงฟินิกก่อนลงตัวอื่นทุกตัวเลยนะ ใน ride เสร็จปุ๊บให้ลงฟินิกก่อนเลยถ้ามีฟินิกนะครับเพราะว่าเราจะวางลูกเกมต่อไปได้เวลาเราดูมือ ลงมาครับตัวยิงยิงไหม ยิงครับ ยิงกาเราตายไปหนึ่ง ตีตัวเซฟของเราไปก่อนครับ เธอนี้น่าจะโดน2 dam แบบเน้นๆ เขาจะอะไรตีก่อน van ตีก่อน เขาได้ heal ครับเขาเหลือ2 dam แล้วอ่ะ เราขึ้น4 dam ข้างๆเป็น 21,000 ครับพลังตอนนี้ ได้ draw trigger ครับยังดีเป็น draw trigger เป็นตัว break ride ครับแต่มาช้าไปแล้ว โดนครับอีก1 dam ตอนนี้เรามี soul 8ตัวนี้ใช้ soul 3นะครับ โอเค ไม่ ride นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ค soul แป๊บหนึ่ง soul list โอเค มีใบเดียวที่ใช้ได้ ก็ต้องขอนี่ไว้ หนึ่งอันนี้ไว้ตี อันนี้ไว้ตีออกมาปุ๊บ มันจะเป็น17,000โอเค อันนี้ขอลงข้าง อ่ะ ขอเป็นอย่างนี้แล้วกัน โอเค น่าจะโอเค น่าจะนะ กริ้ง ตีไป โซบาร์1 2 3 2เอาใบหนึ่งเข้าโซ เอาอันนี้เข้าโซไป โอเค ใบนี้จาก drop ครับ ลงมา เติมสนามหน่อย ตอนแรกว่าจะทำ wave แต่แบบไม่น่าคุ้มกับ wave ไม่ได้ trig นะตอนนี้เราก็ยังไม่มี trigger อยู่ ได้ฮิวอีกแล้ว สองครั้งได้ฮิวบ่อยมาก น่าจะใช้ไป3ใบ ใช่เขาฮิวไป3เราไม่ฮิวอะไรเลยครับ ฮิวอยู่บนมือใบหนึ่งที่เหลือไม่ออกเลย ตอนนี้เราสามารถรับได้ทั้งหมดแค่การโจมตีแค่2ครั้ง ถ้าเขาโจมตีถึง3ครั้งคือก็หวังฮิวแหละครับ นี่เหลือฮิว3ใบคีใบหนึ่ง main phase ครับ ride เป็น Descendant โอ้จริงๆ น่าจะกดแบบนี้แต่เขาน่าจะแบบมือไม่พอ PG แหละดู ได้ draw อีกแล้ว คือเขาโชคดีมากนะก็ได้ trigger บ่อยมาก มันไม่ใช่ซิกมานะ PG ลงไป2ใบ เรามี PG ครับ แต่มันไปใบสุดท้ายแล้วไง ฮิวดิลูก โชว์เขาโชว์เขาไปเร็ว ฮิว ฮิวไป ไม่ฮิวครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ถือว่า รอบนี้แบบดวงซวยจริงๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า สวัสดีครับ